เงินทุนมี flow ในฝั่งของตลาดละ เหลือแค่ว่าจะดันในหุ้นตัวไหนแล้ว flow เนี่ยนะครับจะเข้าไปเรียกว่าดันให้ตัวของหุ้นอย่างเดลต้าหรือว่ากลุ่มแบงค์นะครับมีการเล่นเก็งกำไรระหว่างทางหรือเปล่า ให้ติดตามในเรื่องของ Set 50 Index Future ที่เป็นการ long แล้วลองสะสมของนักลงทุนต่างชาติ จะช่วยในแง่ของการ Screen ว่าตลาดในตอนนี้ยังดีอยู่ไหมทิศทางในภาพรวมยังแข็งแกร่งหรือเปล่า จะช่วยลดความเสี่ยงในแง่ของการมองตลาดหุ้นอย่างเดียวครับผม
ครับสอง step แรกมาแล้วดูที่ Set 50 Index Future นะโดยภาพรวมของตลาดมาแล้ว
ใช่
และขั้นต่อไปก็จะดูในตลาดหุ้นว่าจะลงหุ้นรายตัวเนี่ยนะ
ครับ ใช่
หนาแน่นมากขึ้นไหม
ครับผม
โฟกัสไปที่หุ้นที่อยู่ในเซ็ต50จะเป็นตัวพิสูจน์นะครับ
ต้อง ใช่ครับ
หุ้นใหญ่จะขึ้นตามมา